ชึบ อ๋อต้องให้ตรงโอเคโอเคโอเคแสดงว่าเราทำถูกแล้วอ๋อ จึ๊บ โอ้ยมันตรงยากอ่ะ โอ้ โอ้ no โอ้มันจะระเบิดโอ้ระเบิดตูมกลายเป็นโกโก้คันช์ ก็แก่วัดไม่ดีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Garten of Banban ภาค 0กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะหลังจากใน part ก่อนเนี่ยที่เรานั้นก็ได้ไปอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรกันแน่โดยในห้องนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราทำแบบสอบถามบางอย่างหลังจากที่เราทำเสร็จเนี่ยก็จะมีคนมาเคาะประตูหน้าห้องเราซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใคร อื่นเลยนอกจากเจ้าบาน
The new ones are always easy to
บานโดยที่เจ้า banban เนี่ยก็ให้เรามาทำความรู้จักกับเพื่อนทุกคนให้มาทำการผูกมิตรกับทุกคนที่อยู่ในห้องนี้หลังจากที่เราทำการผูกมิตรเสร็จเนี่ยสงสัย banban เห็นว่าเราผูกมิตรกับเพื่อนเร็วจังเลยก็เลยอยากจะลองท้าทายเราว่า
แหมหาเพื่อนเก่งนะใช่ไหมงั้นลองเล่นซ่อนหากันดีกว่าไหมล่ะ
อะไรประมาณนี้นั่นเองแหละนะเอาละเธอไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปเริ่มเล่นซ่อนหากับเจ้า banban กันเลยดีกว่านะซึ่งเหมือนว่ามันจะต้องมากดปุ่มตรงนี้ไอ้ชึบ ปะกดเข้าไป Welcome back case 4ยินดีต้อนรับกลับนะเจ้าตัวทดลองที่4โอเค เรากดไปแล้วก็ต้องกลับไปหาเจ้า banban ปะไม่รู้อะ
Everybody gather around, I have an important announcement to make. As you might have noticed, we have a new face around here, and you know the tradition. In honor of them, let's play hide and seek, and they're it. Wait, we're missing somebody. Where's your friend?
Greed is the thief of contentment. In chasing gold, we lose our shine. Greed has taken them.
What? Alright, when you see them next, tell them they missed out on the group's hide and seek session. Well, new guy, I don't make the rules. Actually, I do. But you're it. Go count down from 10 in the counting corner.
โอเคได้โอ้ยติดเหมือน banban จะให้เราไปนับ1 ถึง 10ในใจที่ตรงหัวมุมนี่เป็นหัวมุมนี่แหละนี่เห็นปะ counting center ก็คือตรงนี้แหละอ่ะ
No peeking.
ห้ามแอบดูนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอเค มา ทำการค้นหาเพื่อนมาถ้าอย่างนั้น โอ้ นั่นใช่หรือเปล่านะ โอ้โหคือแบบมันเด่นตะง่ามากเลยนะคือเปิดมาปุ๊บเห็นเลยเนี่ย โอเค แล้วมันปีนขึ้นไปได้เหรอวะไม่แน่ใจเหมือนกันละ อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้ให้เราก็คือต้องไปขึ้นตรงบันไดตรงนี้แล้วก็โรยตัวลงมาแน่เลยไปชืบมาโห แล้วเจอนายคนแรกเลยเนี่ยนี่นายไม่คิดจะหาที่ซ่อนที่ดีกว่านี้เหรอ
I'm terrible, even at this game.
เหมือนเจ้าตัวจะบอกว่าฉัน <laughs> ไม่ค่อยเก่งกับเกมนี้เท่าไหร่ก็คือเล่นเกมซ่อนหาไม่ค่อยเก่งนั่นแหละไหนดูซิมีใครมาแอบซ่อนตามนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีแต่อันข้างหน้าอาจจะมีก็ได้ ไหนดูซิโอ้โห
Hello.
โอ้โหเป็นตัวเลยสวัสดีครับคุณครูบารีน่า
You're cheating.
ไม่ได้โกซะหน่อยก็ตัวเธอขาวขนาดนั้นเนี่ย อ่าฮะไหนดูซิมีใครมาแอบเนียนแถวนี้อีกหรือเปล่าเอ้ยเอกสารอ่านหน่อย เป็นเอกสารของอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเอกสารของเคส6เนาะของbanbanไม่ใช่หรอเออเคส6อ่ะน่าจะใช่นะเดี๋ยวก็จะแปะซับเอาไว้ให้เช่นเคยพอดคลิปอ่านอากอก่อนได้เลยลิ้นเริ่มรวนแล้ว ป่ะเราไปหากันต่อดีกว่าเราเจอและ2คนเหลืออีกกี่คนจะไม่ได้แต่เหลือคนนั้นคนหนึ่งก็คือbanbanดูซิตรงเรือมีหรือเปล่าจะมีใครมาแอบแถวเรือไหมสำรวจในทุกที่อันนี้ไงเจอแล้ว
Nunca había durado tanto sin ser encontrado.
ฮ่าฮ่า แม่
เจอง่ายเสียจริง
A few moments later.
เท่าที่สำรวจตรงนี้เหมือนจะ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะแต่เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าผมคิดว่าข้างบนมันต้องมีคนซ่อนแน่เลยเว้ย เฮ้ยเห็นไหมนะอะไรกลมๆนะก้อนกลมๆอยู่ตรงนั้น คงไม่ต้องพูดอะไรเสียให้ยากหวัดดี ชื่อ
Got me.
เจอฉันแล้วสินะโอเค ปะต่อไปเอ้ย คิดว่าจะมีป่าวะ คิดว่ามันต้องมีแหละใครสักคนอะชึบ ตรงนี้ไม่มีแต่ข้างหน้าตัวสีแดงแป๊ดเลยหวัดดี จ่าหวานบาน
Dang it.
เรียบร้อย <laughs> ถ้าให้เดานะผมคิดว่าถ้ามันซ่อนตรงนี้ได้มันก็ต้องไปซ่อนในห้องตรงนู้นได้เหมือนกันผมคิดว่าใช่ ป่ะ นี่ผมคิดว่าต้องมีเว้ย มันต้องมีคนเกรียนสักคนนะเด็กเกรียนอะจริงๆนะผมว่าใช่อ่ะอันนี้ไงโอ้โหเจอแล้ว เรียบร้อยค่ะ ครบหมดทุกคนแล้วต่อไปให้ไปกดตรงเคาน์เตอร์เหรอตรงนี้ใช่ปะ กดชึบ แค่นี้ใช่ปะ โอเคนี่ถือว่าเล่นซ่อนหาเสร็จแล้วเนาะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเอาจริง อ่าฮะแล้วไงอ๋อนี่ไงมารวมตัวกันตรงกลางแล้ว
It seems we all suck at hide and seek. I really thought no one would find me where I hid. Who wants to be the seeker next?
I volunteer. It's the first step of atonement.
Consider yourself fully forgiven if you manage to find the new guy first. Come with me, new guy. I have the best hiding spot to show you.
โอเคไหนไหน ไหนจุดที่มันแบบจำๆไหนพาไปดูหน่อยสิอ่าฮะไหนตรงนี้เหรอ จะบอกมันให้ไปแอบใต้หินนั่นน่ะ Are you serious พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
These Javanian blobs are dumb as rocks, no pun intended. If they find your hiding spot and you tell them that you're just a piece of stone, they'll believe it and leave you be.
เฮ้ย เสียงใครอะ
Wait, what's that?
เดี๋ยวเฮ้ยนั่นเจ้า syringeon นี่นาใช่ไหม
Oh no.
น่าจะ syringeon อะ
I'll talk to him.
อ๋อ
Stay here.
โอเคเหมือนบันบานจะไปคุยกับเจ้า syringeon นะ โอ้ยขยับไปได้ syringeon จับใครอะ เนี่ยเหมือนจับใครไปเลยอะเหยียบไม่ได้ด้วยอะ
Be gone, you monster. What are you doing here?
The results are out. You're being replaced. We have to do something, and I might just know what exactly. I'll come by later and tell you everything. We won't get another chance, so it must be done tonight, or else they'll notice what I've altered. I've also nabbed that doctor's samples as promised. I am certain they'll drive away your issues. You'll be a new you. You can control it. I know you can. We can't be seen talking for much longer. You have to go now.
อ๋อฮะ โอเค เหมือนจะสรุปใจความคร่าวๆได้ว่าเหมือน syringeon เนี่ย ไม่รู้ว่าช่วย หรือว่ามาทดลองบานนะ
It's safe to come out now. We need to check on Seven. She must be terrified.
อ๋อ
When will this end?
I've managed to scare him away this time, as I'm sure you saw, and as long as I'm around, I always will.
How many more of us will he snatch and take away? It's only a matter of time before it's my turn.
I'll make sure that never happens. You've seen enough for one day, not to mention it's hibernation time anyway. Head to your room and I'll come check on you when I can.
โอเค ไปนอนที่ห้องแต่คือเมื่อกี้เนี้ยเหมือนเจ้า syringeon เหมือนจะมาคุยกับ banban ไม่รู้ว่าจะมาช่วยหรือมาจะทดลอง banban แต่มันเหมือนบอกว่ามันได้ตัวอย่างอะไรสักอย่างที่จะช่วยทำให้ banban เป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะแล้วก็บอกว่า banban จะสามารถควบคุมมาได้ซึ่งควบคุมมันก็จะหมายถึงควบคุมร่างปีศาจของ banban นะไม่ต้องเดายากเลยมันก็มีอยู่อย่างเดียวที่ banban ต้องควบคุมนะครับผมนะ แช่งกันแล้วก็ต้องนอนตรงนี้เหรอ ดูเป็นเบาะที่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลย ป่ะแต่ก็ช่วยไม่ได้นะนอนเลยแล้วกัน เช้าแล้วเหรอ สวัสดียามเช้าเกิดอะไรขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย นายควรนอนต่อถ้าเกิดเห็นข้อความนี้ให้กลับไปนอนเฮ้ย คือตอนนี้เรามีตัวเลือกสองอย่างก็คือกลับไปนอนกับเปิดประตู เอาไงดีฮะ แล้วใครวะนะ น่าจะ banban นะไม่น่ามีคนอื่นแล้วนะ ไม่รู้อะแต่คิดว่าน่าจะใช่ เอาไงดีฮะจะเปิดหรือกลับไปนอนดี ขอโทษนะผมขอจับเพื่อนผมจะเปิด Who are you อุ้ย
Boo! Did I scare you? I'm practicing so that I'm actually scary when I need to be. You know, I felt bad about what happened earlier today. This is not the kind of first day I'd ever want to have. And to make up for it, I've got a surprise for you. It's a bit of a walk from here, but it'll be worth it. Trust me.
โอ้โห โอ้ my god แล้วตอนมืดไม่อย่างน่ากลัว แล้วbanban ทำไมต้องถือเดินไฟฉายแบบนั้นไปด้วย โอ้โหตาจะแตกแล้วถือเดินแบบนิ่งๆไม่ได้หรือไง โอ้โห ไปไปไปต้องไปที่ไหนดีbanban ฉันเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย นายมีคีย์การ์ดของประตูนี้เหรอ น่าจะใช่นะ
Darn,
เอ้ย
I must have dropped my red keycard on my way here. We can't open the door without it.
อ้าว
Could you help me look for it? What was that?
ฮะ อุ้ย นี่มันเจ้าเห็ดนี่ นะ
Truffle Toot.
ทัฟเฟิลทูเคสที่43อ๋อ เป็นเพื่อนกับเจ้าbanban นี่เอง
What are you doing here at this hour? You need to go back to your room. Actually, maybe you don't. New guy, this is Truffle Toot, one of the few cases that I can truly consider a friend.
อ่าฮะ
The best part about him is that he can... Actually, I won't spoil it. But what I will say is that both of us having only one flashlight should no longer be a problem. Give it a try. He loves being held.
อ่าฮะ กด E เพื่อ อันนี้เหรอ เออ จับเจ้าเห็ดทัฟเฟิลไว้ กดคลิกซ้ายเพื่อใช้มันอ๋ออ๋อ นี่ไง อุ้ย ค่อนข้างเป็นระบบที่แปลกใหม่ดี จับเอาตัวทดลองที่เป็นเห็ดฉายแสงมาหากุญแจ แล้วมันโคตรสว่างเลย สว่างจัดอะคือแบบสว่างจะตาจะระเบิดอยู่แล้ว เราต้องหาคีย์การ์ดเจ้าbanban แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ตาฝาดเมื่อกี้ตาฝาดเอ้ย นี่เอง เจอละ โอ้โหใช่ใช่ไหมเนี่ย นี่ผมตาดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เจอแล้วbanban อ่ะ ใช่ใช่ปะอ๋อมันถึงให้กดอันนี้ อ่ะ อ่ะ ปิดไปก่อนแสบตา
What? It's stuck?
เอ้า มันติดอ่ะ
We're running out of time here. Why is everything becoming a hurdle now? Wait, give me a second. I know who to call.
อ๋อbanban จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยว แกเรียกแนบแนบมาเหรอbanban เดี๋ยว
Now we wait.
เออมันจะดีจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อ เฮ้ย ใครอะไหน ฮะ try again อ่ะลองดูเฮ้ยเปิดได้แล้วเอ้ย
Finally. Thank you, eh? My best friend.
เพื่อนแกเหรอเนี่ยเจ้า แนบแนบเนี่ย
I've got the new guy here with me. You can give your greetings when you reach the surprise. For now, we've got to keep moving.
โอเค ปาปาแล้วเจ้าแนบตอนนี้ก็คือเหมือนจะยังเป็นเด็กก็คือเป็นเด็กทุกคนนั่นแหละแต่หน้าตามันดูไม่ค่อยเปลี่ยนจากร่างโตเท่าไหร่นะเจ้าแนบแนบเนี่ยปา เราต้องไปที่ไหนกันเนี่ยโอ้โห มาขบวนการเด็กแบบยังไงอะ ขบวนการเด็กโข่งมาแบบล่าท้าผีตอนกลางคืนเลยจริงๆนะเนี่ย ปาปาปา รีบๆเดินหน่อยสิ ไปไป เราต้องไปที่ไหนกันเนี่ยบันบานอ๋ออย่าบอกนะใช้คีย์การ์ดตรงนี้เอ้ย อันนี้อะไรอะ เดี๋ยวนะ ผมคุ้นๆว่ามันคือห้องใน teaser ปะ อย่าบอกนะว่า แกจะไปทำอะไรในบันบาน เปิดไฟก่อนมืดเหลือเกิน โอเคอย่างนี้ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย
It's dark in here. Can you find the lights?
นี่ไงอยู่ที่นี่แล้ว light find way to light up อ๋อหาทางเปิดไฟในห้องนี้ลองไปห้องดูก่อนไหมเพราะห้องนู้นมันใช้คีย์การ์ดสีส้มเนี่ยห้องเนี้ยปะ ชึบ อ๋อเปิดไม่ได้วะ เฮ้ยคีย์การ์ดสีส้มเหรอเราก็เก็บมาแล้วไม่ใช่เหรอคีย์การ์ดสีส้มอ่ะ อ๋อนี่ไงโอ้โห ซอยไว้สักขนาดนี้แสดงว่าต้องมีตรงนี้ด้วย น่าใช่ละอ่ะโอเค แบบนี้ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยโอ้ย อ่ะฮะ
I thought he said it was all ready to open. The surprise is right behind this door, but it seems we need more bodies to get it open.
อ่ะฮะ
There's you, me, and 8. Truffletoot's weight probably isn't enough to push the plates down enough. That means we need two more bodies alongside us, and I'm all out of friends I know who'd be out at this time of the night. Let's keep looking around, I guess.
โอเค คือเหมือนว่าเราจะต้องเปิดประตูบานนี้เว้ย ซึ่งประตูบานเนี้ยมันต้องใช้นี่ต้องใช้5คนเลยมั้งในการเปิดเนี่ย1 2 3 4 5เหมือนว่าจะต้องการอีก2คนเหรอมั้ง เหมือนมีคนนึงน่าจะหนักไม่พอ เจ้าเห็ดทัฟเฟิลหรือเปล่ามั้งที่หนักไม่พอ แล้วทำไม เอ้ยเฮ้ยทำไมตัวมันหดอย่างนี้ด้วยเหรอ อันนี้คือติดบั๊กหรือตัวมันหดลงไปได้ปะเอ๊ะน่าแปลกจริง อันนี้ accessory เหมือนเดิม เราต้องไปหาใครมาเพิ่มอีกเนี่ย เราลองเดินไปดูก่อนละกัน ผมคิดว่าน่าจะต้องไปห้องนู้นอ่ะคือตอนแรกเรายังใช้คีย์การ์ดไม่ได้ใช่ไหม คราวนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะปะ Open the door นี่ไง ชึบ โอเคแล้วไง accessory เหมือนเดิม แต่พอเราไม่มีเจ้าเห็ดทัฟเฟิลมาแล้วมันมืดอ่ะ จะเป็นอะไรไหมเนี่ย เดินไปก่อนแล้วกัน โคตรมืดเลย เอ้ย แต่ก็ไม่มืดขนาดนั้น อันนี้ด้วยเป็น โอ้ my god จะพูดยังไงดีอะ คือแบบมันเหมือนเป็นห้องคุยงานกันอะที่เหมือนเป็นห้องทดลองอะเออเข้าใจประมาณนั้นปะเฮ้ย อะไรเนี่ย Temporary Operating Room แต่มีแก๊สเขียวๆเต็มหมดเลยอะ What the hell
Hey, help me!
Oh my god
They left me here tied to the bed, and with all these earthquakes, something broke. The tranquilizing gas is leaking. You need to get out of here, find a yellow key card, and activate whatever's necessary to get me untied. Jesters smell funny when they're dead. <laughs> We don't want that now, do we?
โอเค เหมือนว่าไมเจลเจสเตอร์เด็กเนี่ยจะให้เราทำการหาคีย์การ์ดสีเหลือง เพื่อออกมาจากที่นี่ และนี้คืออะไรอ่ะ ลองดูก่อน แล้วกดไม่ได้อาจ ต้อง
Did you find it yet?
อย่าพึ่งสิอ่ะนี่ไง เจอแล้ว รีบจังเลย ตั้งแต่เด็กจนโตเอกสารของเจ้าเคสที่ 21เดี๋ยวแปะซับไว้ให้อีกเช่นเคยพอดคลิปอ่านกันก่อนได้เลย ฉันเจอคีย์การ์ดสีเหลืองแล้ว แล้วไงต่อ
Okay, that wasn't it. Now you're stuck in here with me. Looks like we've got to stop the circulation manually first. I've seen them set it up. You can do that through the monitors. The last monitor is the one responsible for the tranquilizing gas in the room.
อ่าฮะ
If we can somehow overwhelm it, it might just turn itself off. It has to. Otherwise, we'd be done for. You need to listen to me very carefully, okay?
โอ เค
See that movable panel on the left? That's used to send electric shots at a target. You're going to use it to turn the monitors on one by one. Start with the one nearest to the door. That's the core power unit. You can transfer electricity through these monitors, but some of them are faulty, so make sure to only charge the ones that aren't dead. Make sure a monitor is only charged when the frequencies of both the panel and the monitor match. Any mistake can make the entire room go kaboom. <laughs> Got it?
เอ่อ ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันสินะ ทำไงอะ เลื่อนไป นี่เหรอแล้วไง ไม่ใช่อ๋อต้องกดให้ตรงจังหวะปะ จึ๊บ ไม่ใช่เหรอทำไงอะอ๋อต้องส่งขึ้นไปทางขวาเหรอหรือว่ายังไงวะ ถึงแม้จะฟังอธิบายก็เถอะแต่ก็ยังงงๆอยู่ดี ไม่น่าใช่ คือต้องทำยังไงอะอ๋อหรือต้องไม่ใช่อะยังไงวะแล้วมันใช้ได้ไม่กี่ครั้งถ้าเกิดทำผิดก็คือแตกเนาะ ชึบ อ๋อต้องให้ตรงโอเคโอเคโอเคแสดงว่าเราทำถูกแล้ว อ๋ออ๋อจึ๊บ โอ้ยมันตรงยากอ่ะ อ้า
No! That's too many mistakes!
ว โอ้ no
You've doomed us all!
โอ้มันจะระเบิดโอ้ระเบิดตูมกลายเป็นโกโก้คันช์ งั้นผมก็ขอจบคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เอาไว้ part หน้าเดี๋ยวเรามาเล่นไอ้มินิเกมบ้านนี้ให้ชนะละกันเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปนี้จบนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย